กรุงเทพยามค่ำคืน เป็นเมืองที่ไฟยังส่องทางให้คนเดินทางได้ไม่หยุด แต่ในตรอกซอยบางแห่ง แสงไฟนั้นสาดส่องพอให้เห็นเงาเท่านั้น ไม่ถึงที่หัวใจของความมืด คืนนี้เราจะเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่กลับบ้านดึก แล้วเจอสิ่งที่ดูเหมือนคน แต่ไม่ใช่คนจริง ๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ตามคำเล่าของคนในพื้นที่ และเราเรียกมันว่า ผีขอความช่วยเหลือข้างถนน เขาชื่อต้น วัยยี่สิบปลายๆ ทำงานกะดึกส่งเอกสารในพื้นที่ชานเมือง คืนนั้นเป็นคืนฝนพรำ ต้นกำลังขี่รถกลับบ้าน ผ่านถนนเล็กๆ ที่ไฟฟ้าส่วนหนึ่งดับไป บนฟีดกลุ่มชุมชนในไลน์ยังมีคนเตือนว่า ถนนเส้นนี้ตอนกลางคืนเปลี่ยว ระวังนะ ต้นไม่ได้คิดมาก เขาเป็นคนคุ้นเคยเส้นทางนี้อยู่แล้ว เมื่อเขาเลี้ยวเข้าถนนสายหนึ่ง ใต้เสาไฟที่ยังสว่าง เพียงดวงเดียว มีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ สวมเสื้อเชิ้ตสีอ่อน กระโปรงยาวธรรมดา รองเท้าผ้าใบ ผมเธอ แปลก ดูเหมือนแห้งกรอบราวกับผมที่ถูกแดดเผามานาน ไม่เปียกแม้ฝนเพิ่งตก เธอยิ้มเมื่อเห็นต้น หันมายิ้มธรรมดาแล้วพูดว่า พี่ช่วยส่งหน่อยได้ไหมคะ ปากซอยแค่นิดเดียวเอง เสียงเธอนุ่ม สะอาด ไม่มีอาการตื่นกลัว ต้นจอด หยุดมองเล็กน้อย คนเดินทางกลางคืนเห็นคนขอความช่วยเหลือบ่อยๆ ต้นบอกว่า ขึ้นมาสิ เดี๋ยวผมไปส่ง แล้วเธอก็ขึ้นซ้อนท้าย ช่วงแรกทุกอย่างปกติดี พูดคุยกันเรื่องทาง เรื่องว่าถนนปิดบ้างหรือเปล่า เธอพูดจานุ่มนวล จัดลักษณะเหมือนคนจริงๆ เธออธิบายว่า ชื่อมุก อยากกลับบ้าน แต่ไม่รู้ทางชัดเจน ต้นก็แนะนำให้เขาพาไปจนสุดปากซอย แล้วจะพาเธอเข้าไปเอง ระหว่างทางมีสิ่งผิดปกติเล็กๆ แต่ต้นไม่ทันสังเกตในตอนแรก เธอเธอไม่ใส่หมวกกันน็อก แต่เสื้อผ้าไม่เปียกแม้ฝนจะพรำ เธอไม่คุยเรื่องส่วนตัวแบบลึกซึ้ง แค่บอกบ้านใกล้ๆ และขอบคุณบ่อยๆ ต้นเริ่มรู้สึกว่าเบา เธอดูเหมือนซ้อนแล้วน้ำหนักน้อยกว่าคนจริงเล็กน้อย แต่เขาคิดว่าอาจเพราะเธอตัวผอม เมื่อถึงปากซอยเธอบอก ขอบคุณนะคะพี่ จากนั้นเธอก้าวลงอย่างราบรื่น ต้นมองไปที่เบาะ ไม่มีเงา ไม่มีร่องรอยมากไปกว่ารอยประทับเล็กน้อย เขย่ากระเป๋าหาเงิน เงียบ เขารีบหยิบแบงค์ยี่สิบยื่นให้ แต่เมื่อหันไปมองอีกครั้ง เบาะว่างเปล่า เหลือเพียงกำผมสั้นๆ หยาบกรอบ อยู่ตรงกลางเบาะ ราวกับถูกวางไว้ ต้นหยุดชะงัก หายใจติดขัดเล็กน้อย เขาจึงหยิบกำผมนั้นขึ้นมาดู ผมนั้นแข็ง ประหนึ่งว่าไม่ใช่ผมที่เพิ่งเปียก แต่ผมที่แห้งกรังมานาน เหมือนกระดาษผม เรื่องที่ทำให้คนกลัวที่สุดไม่ใช่คำพูดของผี แต่เป็นหลักฐานที่จับต้องได้ ต้นพากำผมนั้นไว้ในมือ หยิบโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปทันที ภาพปรากฏชัดว่าเป็นเส้นผมจริงๆ แต่กลับไม่มีกลิ่นสดชื่นของผมเปียก มีแต่กลิ่นแปลกๆคล้ายผงแป้งเก่าๆ และกลิ่นแปลกของโลหะอ่อนๆ ต้นเอากำผมใส่กระเป๋า ใจเต้นแรง เขาขี่กลับบ้านด้วยสภาพที่ตึงเครียด ตีสองเช้ามืด เขาเล่าให้เพื่อนฟังในกลุ่มว่ายังเจอคนขอความช่วยเหลือ แต่เพื่อนๆบอกว่า อย่าไปยุ่ง แถวนี้เขาเล่าเรื่องแบบนี้หลายปีแล้วนะ วันรุ่งขึ้นเขาขับรถผ่านจุดเดิม ผู้คนในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า เมื่อสามปีก่อน มีอุบัติเหตุรถชนบริเวณนั้น ผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตคาที่ตายกลางถนน และผมหยิบจากร่างของเธอเป็นผมสั้นซอยประบ่า แบบที่ต้นเก็บได้ คำว่าผมที่จับต้องได้ทำให้เรื่องไม่ใช่แค่เรื่องเล่าอีกต่อไป มันกลายเป็นหลักฐาน เขารอที่เดิมอีกครั้ง คืนนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนจ้องมองจากมุมมืดของซอย บางคนเคยเห็นเธอด้วยตาตัวเอง แต่ไม่ได้กล้าคุย ครั้งนี้เธอปรากฏขึ้นอีก ยืนใต้เสาไฟ ดวงตานิ่ง ไม่มีแววตาที่อบอุ่นหรือโกรธ ต้นลงจอดเช่นเดิม เธอขึ้นซ้อนท้ายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้สิ่งที่ผิดปกติมากกว่าเดิมชัดเจน เมื่อเธอปรับตัวนั่ง เธอไม่แตะเบาะ แต่ผมของเธอกลับพาดไปบนเบาะราวกับทอดเงา มองด้วยตาเปล่าจะเห็นได้ว่าผมเธอเหมือนเลื่อย ขอบแข็งกระด้าง ยาวและลากไปกับพื้น ต้นพยายามคุย แต่คำตอบของเธอสั้นและเหมือนท่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ช่วยส่งหน่อยนะคะ ขณะที่รถเคลื่อน ต้นรู้สึกเหมือนมีแรงดึงเล็กๆที่เสื้อ ไม่ใช่น้ำหนัก แต่เป็นแรงชนิดหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกอ่อนเพลีย เมื่อเขาหยุดรถกลางซอยเพื่อให้เธอลง เธอก้าวลง แต่มุมมองของต้นเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาแทบเป็นลม เธอไม่มีเงาเมื่อเสี้ยวหนึ่งแห่งไฟส่องมาจากด้านหลัง ร่างจริงควรมีเงา แต่เธอไม่มีเงาของร่างกาย ปราศจากเงาเหมือนหลุดออกจากกฎแสงธรรมดา ต้นถ ถ่ายวิดีโอไว้ ภาพนิ่งปรากฏบนหน้าจอ แต่เมื่อเขาขยายภาพ ภาพนั้นกลับมีเส้นบางๆ คล้ายรอยขีดพาดผ่านรอบตัวเธอ คล้ายรอยขีดพาดผ่านรอบตัวเธอ เหมือนการประทับของวัตถุที่ไม่ต้องการสัมผัสโลกนี้ ข่าวเรื่องต้นแพร่ไปเร็วในชุมชน คนเริ่มมารอคอยเพื่อดูเธอ บางคนกล้าเข้าไปคุย บางคนส่องจากระยะปลอดภัย หลายคนเล่าว่าเมื่อได้คุย ใบหน้าเธอจะชัดขึ้นเป็นปกติ แต่พอเดินหรือยิ้มนานๆ ใบหน้านั้นจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ดวงตากลวง ลิ้นแห้ง และริมฝีปากมีรอยเปื้อนคล้ายฝุ่นเก่า เรื่องที่ทำให้คนรู้สึกคลื่นไส้ คือการที่บางครั้งพอเธอยิ้ม ฟันของเธอจะไม่สะอาด เหมือนมีคราบบางอย่างแห้งติด ที่คล้ายเลือดแห้ง แต่ไม่มีกลิ่นเลือดสด กลายเป็นกลิ่นโลหะเก่าๆ แปลกประหลาด แต่สิ่งที่ทำให้ต้นสั่นกลัวที่สุดไม่ใช่ภาพ แต่เป็นเสียงของเธอครั้งหนึ่งในระหว่างทางที่เธอกระซิบว่า พรุ่งนี้ไม่ต้องผ่านมาทางนี้แล้วนะคะ ขอบคุณจริงๆ คำพูดนั้นฟังธรรมดา แต่พอฟังจบกลับมีความหมายว่า งานของเธอกับเราเพิ่งเสร็จสิ้น ต้นตัดสินใจไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน ได้ความว่า ก่อนหน้านั้นสามปีก่อน มีเหตุการณ์รถชนรุนแรงณจุดนั้น ฝ่ายคนขับหนีไป ผู้หญิงคนนั้นถูกทิ้งไว้บนถนน พนักงานกู้ภัยมาเก็บศพ แต่ไม่มีญาติมาติดต่อรับศพ ทำให้ศพถูกฝังแบบริมถนนชั่วคราว หลังจากเหตุ ผู้คนเริ่มเห็นหญิงสาวยืนอยู่ตรงนั้นเป็นพักๆ บางครั้งไหลลงมาปากซอย บางครั้งหายไปกับหมอก คนท้องถิ่นเชื่อว่าเธอยังวนเวียนอยู่เพื่อหาคนช่วยส่ง แต่ไม่ใช่เพราะต้องการเสียสละ แต่เพราะวิญญาณยังผูกพันกับที่เกิดเหตุ มีหมอผีหรือผู้รู้บางคนบอกว่า วิญญาณแบบนี้จะคงอยู่ถ้าไม่ได้รับพิธีปลดปล่อย หรือถ้ามีเรื่องคาใจที่ไม่อาจบอกใคร ต้นฟังแล้วยิ่งสั่น เพราะเขาจริงๆได้สัมผัสเนื้อผมจริงๆ ได้เห็นร่องรอยจริงๆ เรื่องที่เคยคิดว่าเป็นนิยาย กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้
ถึงคืนสุดท้ายที่ต้นเข้าไป เขาตั้งใจจะไม่ขึ้นซ้อน เขาต้องการพิสูจน์บางอย่าง แต่เมื่อเขาเห็นเธอยืนอยู่ใต้เสาไฟอีกครั้ง ดวงตาที่ว่างเปล่ากลับมองมาที่เขาเหมือนเดิม เธอตะโกนเรียกชื่อเขาดังๆ แต่ไม่ใช้เสียงที่คุ้นเคย เสียงแบบที่สั่นและแตกหัก ต้นยืนนิ่ง หวั่นใจ แต่ก็ยึดความกล้าจนชวนเธอขึ้น ระหว่างทาง เธอกอดคอเขาแน่น ราวกับกำลังพยายามยึดติดกับร่างกายเขา ต้นรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเย็นเฉียบ พุ่งเข้ามาในกระดูกของเขา แต่เขายังไม่รู้ว่ามันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง เมื่อเขาไปถึงปลายซอย เธอก้าวลง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แบบปกติ เธอหันมามองต้น ใบหน้าของเธอ ทะลุออกมาเป็นภาพที่ไม่ควรเห็น ดวงตาว่างเปล่า ริมฝีปากแย้ม โดยมีฝุ่นสีน้ำตาลแห้งเปื้อน ขอบคุณมากนะคะ เธอกระซิบบางๆ แต่เสียงนั้นดังก้องในหัวของต้น และทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างเข้าไปในตัวเขาเบาๆ ความเย็น เยือก และความอ่อนล้าที่ไม่อธิบายได้ ต้นขี่รถกลับบ้านเหมือนคนปกติ แต่คืนต่อมาเขากลายเป็นคนที่ตื่นกลางคืนบ่อย กลัวเสียงลม และบางครั้งรู้สึกว่ามีเส้นผมเล็กๆ สักๆ ติดบนเสื้อของเขา เรื่องนี้ไม่มีตอนจบแบบที่คนอยากได้ ต้นยังคงขี่ผ่านถนนเส้นนั้นบ้างในบางคืน แต่เขาไม่ยอมบอกว่าเขาเป็นอย่างไรจริงๆ คนในชุมชนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อคนช่วยส่งไปให้แล้ว บางครั้งคนที่ช่วยก็จะได้ของติดตัวกลับมา อะไรบางอย่างที่ทำให้เขายังผูกพันกับจุดนั้น บ้านบางหลังในหมู่บ้านนั้นมีผมแห้งๆ หยิบขึ้นพบในถังขยะ บางคนพบผมติดที่กระจกมองหลังของรถ หรือบนหมวกกันน็อก ทั้งที่ไม่มีใครเห็นใครขึ้นรถคืนนั้น ผีตัวเป็นๆแบบนี้ ไม่ได้โหดร้ายแบบผีทำร้ายโดยตรง แต่ความผิดปกติของมันทำให้คนที่เจอรู้สึกว่าชีวิตถูกแตะต้องในระดับลึก เหมือนมีความสัมพันธ์ที่ไม่อาจอธิบาย และเมื่อสิ่งนั้นติดอยู่กับเรา มันจะไม่หายไปง่ายๆ ถ้าคุณต้องขับรถกลับบ้านดึก และเจอคนยืนขอความช่วยเหลือใต้เสาไฟ คิดให้ดีว่าคุณกำลังช่วยคน หรือกำลังก้าวเข้าไปในเรื่องที่คุณไม่เข้าใจ และถ้าคุณได้ของบางอย่างติดมากับตัวหลังช่วยคนคนนั้น ให้ลองเก็บไว้ แล้วสังเกตดู บางสิ่งอาจเป็นหลักฐานที่โลกนี้ยังรับรู้ได้ และบางสิ่ง อาจเป็นสัญญาณว่าคุณได้เข้าไปพัวพันกับเรื่องที่ยากจะถอนตัว คืนนี้เราปิดแฟ้มนี้ไว้เพียงเท่านี้ แต่เรื่องแบบนี้ยังเกิดขึ้นได้ทุกคืน ในซอกมุมเมืองที่ไฟส่องไม่ถึง ช่วยส่งหน่อยได้ไหม ขอบคุณนะคะ เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในย่านนั้น